ครับหลังจากตรวจสอบดูแล้วว่านะครับขัดปรับในส่วนของสีโป๊ได้แล้วนะครับ ก็จะมีการเป่าลมเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาเช็ดคราบซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ การติดกระดาษนะครับ ควรติดให้ดีนะครับ โดยเฉพาะนะครับพื้นที่ข้างเคียงนะครับ การพ่นนะครับมันเป็นละอองนะครับ มันก็จะสามารถปลิวไปติดที่อื่นได้นะครับ ที่มันเป็นละออง ถ้าเป็นไปได้ก็ พ่นในห้องพ่นนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ในส่วนของการพ่นพื้นนะครับ การตรวจสอบนะครับ การติดกระดาษนะครับว่ามีส่วนที่แลบแพรมออกไปไหมนะครับ หรือว่าป้องกันละอองสีดีไหมนะครับ ติดกระดาษแบบกลับหน้าหรือเปล่า เพื่อสร้างความกลมกลืนนะครับ ในส่วนของตรงนี้ตรวจสอบให้ดีนะครับ ก่อนที่จะทำการผสมสีนะครับ มาพ่นในส่วนของ การติดกระดาษประมาณนี้ครับผม